ก้มดูก็เห็นนี่ไงเนี่ยน้องมาผมชี้ยกขึ้นแต่จะเห็นได้ดูเลย
ครับ
ตัวเนี้ย คือถ้าถ้าแนะนำนะเพราะยางคนเนี้ยมันตัวไม่กี่ตังค์สามสิบห้าสี่สิบ
ว่า ครับ ครับ
น้องนี่เห็นตัวนี้ไหมเห็นตัวนี้ไหม
ครับโห
ปกติแล้วมันจะเป็นยางประกบกันอย่างเงี้ยฮะหูนี่จะไม่มียางประกบสองตัวนี่คือที่มันหมดสภาพแล้วร้านนี้มันไปชนนี่ไงกินเหล็กเลยนี่ไง
อ่าครับ อ่าครับ
นี่ก็เรียกกินเหล็กเนี่ยกินเหล็กอย่างเงี้ยชน
อ๋อกินหูเหล็กหมดแล้ว
กินแล้วฮะนี่ไงนี่เหมือนกันนี่คือเหมือนกันลักษณะเดียวกัน
อืม
มันก็จะเอียงเยื้องมาทางนี้ทางนี้ห่างทางนี้มาชนหูเหล็กอย่างเงี้ยนี่คือเรียกยางหูแหนบ
ครับ ครับ อืม นี่นะครับตรงเตงโอ้โหหลุดกินเนื้อหมดแล้วเนี่ยดูเลยครับเนี่ยดูแล้วก็มากินเนื้อเหล็กตรงนี้นะ มา เนี่ยฝั่งนี้ไม่มีเลยไม่เหลือเลย หมดนะครับ
เดียว
นะครับตอนนี้ช่างกำลังเปลี่ยนนะครับ ยางหูแหนบหรือเขาเรียกว่าโตงเตงนะครับ ก็ใช้นะครับไม้เหล็ก งัดตรงท่อนะครับมันติดปลายท่อพอดีเนี่ยหลุดออกมาแล้ว ก็ต้องใช้ สองคนนะครับ ในการเปลี่ยน เพราะว่า ต้องใช้งัดท่อด้วยอะไรด้วยนะครับ ถ้าถอดไม่ดีนะครับแหนบ ตัวแหนบมันจะดีดขึ้นอ่ะอันนี้ ดีดขึ้นแล้วนะครับช่างก็เอาแม่แรงช่วย งัดเอา แหนบนะครับ ให้มันลงมาข้างล่างเพื่อจะร้อยรู หูแหนบเข้าไป เนี่ยช่างกำลังตอก หูแหนบ พร้อมใส่ลูกยางตัวใหม่เนี่ยครับ อันนี้ อันนี้ลูกยางหูแหนบตัวเก่าที่เสื่อมสภาพแล้วดูสภาพ นี่แหละครับยุ่ยไม่มีชิ้นดี อันนี้คือตัวล็อกหูแหนบ เนี่ย ช่างกำลังจะทำการใส่ นะครับใส่หูแหนบเข้าไปแล้วก็เอาค้อนตอกๆนะครับ ตอนขั้นตอนเอาออกเนี่ยต้องต้องสองคนนะครับ เพราะแหนบมันจะมันจะดีดนะครับต้องมีคนช่วย งัด แหนบลง นะครับก็ดูเอาสภาพของเก่าของใหม่ ลดอายุการใช้งานนานมากนะครับตก สิบกว่าปีได้นะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่ครับถึงขั้นตอนการใส่ ช่างก็เอา แม่แรง นะครับงัด งัดแหนบนะครับให้มันดีดลงมา ถ้าไม่ใช่แม่แรงมันก็จะไม่เข้านะครับ นี่ก็ต้องใช้สองคนช่วยเปลี่ยน นะครับนำเสนอวิธีการเปลี่ยนแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ ผมไม่มีเครื่องมือหนักก็เลย ไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ นี่นะครับสภาพ คือบูทบูทตัวนี้บูท ตัวนี้ครับเนี่ย ที่เปลี่ยนมาคือตัวนี้ดูสภาพ